ซื้อสลากออมทรัพย์ทกศชุดขุนแผนมรกตนะครับ14ล้านบาทการันตีผลตอบแทนรวม2,200บาทถูกรางวัล100%นะครับถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับกับสลากออมทรัพย์ทกศชุดขุนแผนมรกตฝาก2,000บาทลุ้นรางวัลที่1แบบจัดหนักจะเต็ม 40ล้านบาทในทุกๆเดือนห้ามพลาดเด็กขาดฝากกดไลค์กด s u b สไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนึ่งแบบจัดเต็ม40ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับฝากครบ2ปีรับดอกเบี้ยหน่วยละ19บาทหรือ0.475%ต่อปีเปิดรับฝากตั้งแต่17ตุลาคม2568เป็นต้นไปหรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนะครับเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดกันนะฝากกดไลค์กดซับค b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากสลากออมทรัพย์ทกสชุดขุนแผนมรกฏผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ7ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลส่วนราชการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากรับฝากหน่วยละ2,000บาทฝากผ่านแอปพลิเคชัน baac mobile และเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2568เป็นต้นไปอายุการรับฝาก2ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝากดอกเบีย้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบีย้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก2ปีจะได้รับดอกเบีย้ยหน่วยละ19บาทคิดเป็นอันตราดอกเบีย้ยร้อยละ0.475เเต่อปี ทกสอจะโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลักออมทรัพย์40บาทต่อหน่วยถอนคืนได้1,960บาทต่อหน่วยผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบีย้ยเพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วยเงินรางวัลตองงวดมีจํานวนสูงสุดถึง1นึ่งแสรางวัลเป็นมูลค่ารวม72็ดสิบสองล้านบาทโดยประกอบไปด้วยรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวด1รางวัล40ล้านบาทรางวัลที่1งต่างหมวด4รางวัลรางวัลละหนึ่งพล้านบาทรางวัลที่2หมุน3ครั้ง15รางวัลรางวัลละ5 0,000บาท รางวัลที่3หมุน10ครั้ง50รางวัลรางวัลละ30,000บาทซื้อสลักออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกต14ล้านบาทจะได้รับ7,000หน่วยนะครับ7,000หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจํานวนเอ่อหมุน3เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งนะครับโดยจะถูก ทั้งหมด14หมายเลขด้วยกันนะครับ200คูณ14ก็2,800บาทต่อง,งวด2,800บาทต่อง,งวดคูณ24งวดก็67,200บาทรับไปเลยนะครับครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ19บาทนะครับ19บาทคูณ6,000หน่วยเท่ากับ1 1 4 0 0บาทรับไปเลยนะครับครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ2,19บาทคูณ7,000หน่วยนะครับเท่า 14ล้าน133,000บาทรางวัลน,นะครับ67,200บาทนะครับบวกกันเป็น14ล้าน2,200บาทรับไปเลยนะครับเอาเฉพาะผลตอบแทนดอกเ,อเงินรางวัลน,นะหนึ0งแบาทบวกดอกเบี้ย67,200บาทเป็น2,200บาทรับไปเลยนะครับขอขอบูลข้อมูลจากตัวธนาคารทกสมาให้ที่ด้วยนะครับใครอยากที่จะลุ้นกันว่า ถ้าจาก2ล้านเป็น4ล้านเป็น5เป็น6ล้านเป็น8ล้านเนี่ยจะถูกรางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันจะมากันในทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับฝากกดไลค์ like, กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกันอสังหาริว,วเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทําสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีมา้าสิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ 2 0งแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีม้าสิม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะเดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบ,บอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกลอ่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ c นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆน,นะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลักออมสินนะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด u b s c r i b e มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ